อ่ะ คลิปนี้เป็นการเตรียมอุปกรณ์นะครับ เตรียมเครื่องปรุง เอาพริกนี่ละใส่หลายๆรส บ่ได้เด้มันหน่อยโพดเด้เนี่ย
ไม่พูดบ่
มันบ่ balance กันเด้เนี่ยน้อง
ใส่ใส่เดี๋ยว หาถ้วยเอาถ้วยไง
บ่บักพริกบักพริกนี่บ่บักพริกนี่มันหน่อยโพด
เออเดี๋ยวผมใส่ไหม คนใส่หมอน้อยบ่ฮะ เอาหมอน้อยเนาะ
มันบ่มีหมอน้อยจักเทื่อบ้านเฮามีแต่หมอบ่พอดี โอ้ยเออ คนใส่หมอใหญ่รวด นี่
เนี่ย
โอ้ เฮีย เสียโลกบ่เห็นดอกมากินมึงดู ขวดลงมาขวดลงมา
อืมนะ เฮ้ย
บักพริกบ่พอ บักพริกต้องอีกเท่านึง
เดี๋ยวเก็บมาใส่ใหม่เดี๋ยว
อืม
หอมหัวแดงกัน
พริกป่นเขามีบ่
ต้นน่ะ ต้นบ่มีว่ะบนแล้ว
เอามาใส่เลยไปหกเขียงเลยสิ
อันไหน
นี่ซุ่มนี่เอามาใส่เลยเอามาใส่ในหม้อเลย นี่ ขวดมาใส่ในหม้อเลย เห็นปะ
อืม
มันบ่ balance
แม่นครับ
มันต้องอีกเท่านึงมึง
แต่ว่าสิแบ่งไว้ให้แม่อยู่แม่กินเผ็ดบ่ได้ นั่นแหละค่อยใส่
เออเคลียร์พริกออกก็ได้ดอกมันบ่แม่นพริกป่นเฮาก็เคลียร์ออกก็ได้ดอก
แม่นบ่
ใส่หลายๆหอมแดงอะนะ เบิ่งอุปกรณ์อย่างอื่นด้วย โอ้ย
อะไร
ใส่หลายใส่ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
ไปแดงอันนี้มันเค็มเนี่ยบ่แซ่บ
เนี่ยก็
มันเค็มบ่แซ่บ
บ่
อืมนั่นบ่ได้โอ้ยก็จะมาสิหยัง สูบบ่แดกตอนเฮาบ่ได้อยู่ให้เฮาบ่ได้
เอาไปแดกดิบเลยเนาะ
อืม
ดีเด้ ดีเด้โอเคว่าซั่น อายิโนโมโตะให้โปร
ว้ายใส่หลายแซ่บหลายบ่ใส่บ่แซ่บ
ให้โปรตีนอิ่มสบายท้องนี่เด้
บ่ใส่บ่แซ่บแล้ว
กำลังเตรียม อุปกรณ์ครับเอ่อเตรียมเครื่องเคียงเขาเอิ้น
โอ้ได้ได้ครึ่งหม้อพุ่นแล้วครับบ้านที่ได้ถ้วย แต่ว่าใส่ถ้วยที่ได้ถ้วยแล้วว่าอันนี้ใส่หม้อแล้วได้หม้อเนาะ
อืม
หม้อก็หม้อใหญ่หน่อยที่
โอ้ยว่ามันสิบ่สมเด้อทีนี้ผม
เว้ยอาจจะชิมเบิ่ง อย่าว่าบ่สม
ซอย ซอยหอมมันก็ซอยแบบนี้ละ บ้านๆนี่ละ คิดฮอดพยุทธ์เนาะ เอิ้นเอิ้นพยุทธ์มาจวดข้าวเขียวไหมป้อม
อืม
ลูกพี่มึงอาจารย์อามึง
มาบ่ล่ะ โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนว่าบ่ สิเป็นอยู่บ่หยุดไข่มดแดง
เนี่ยอาหารตามฤดูกาลเสน่ห์ของคนอีสาน
สุดยอดแล้วครับ
ผักหวานไข่มดแดงใส่รสใส่โลกบ่เห็นน่ะ นี่แหละครับอุปกรณ์เบสิกพื้นฐาน ผงชูรสผู้ใดมักก็ใส่บ่มักก็บ่ต้องใส่ น้ำปลาดีอยู่แล้ว ปลาแดก ปลาแดกพันปี บ้านผม หอมนี่ถ้ามีหอมสดก็ดี บ่มีขี้คร้านไปซื้อก็ ผมก็ใส่หอมเปรย์ละใส่ผักแพรวมันนึงเพิ่งเพืชไปแล้วล่ะ หอมแดงมีอยู่แล้ว เดี๋ยวป้อมไปเก็บบักพริกมาอีกก่อนมันบ่พอ มันบ่ balance มันต้อง balance แหม น้ำตาลบ่ต้องนะครับเด้อก้อยไข่มดแดงเนี่ยอย่าใส่น้ำตาลเด้อ
สมคิดว่าอยาก กดไข่มดแดงด้วยเนาะ
อืม อืม
ใส่ตัวเกียร์ด้วย ไม่ว่าไม่ต้องอยู่บ้านบ่อยู่ตอนเนาะบ่เห็นมอไซค์เนาะ
มันเอาอันนั้นไปกดเอากดไปแล้ว
ฮะ
มันแบกกดไปยังวะเนี่ย
อืม
หาแต่เรื่องนะ
แบบกดเล่นบ่
อืม พริกเขียวป่ะ
พี่เขียวครับมัน พี่เหลียงเบิดไหม มันสุกสุกบ่ทันเก็บตากแดดแล้วมัน
นะพริกแดงกินคือเก่าล่ะ ไม่ทุงเลยเด้อ บ่เหลือว่ะ
แห้ง
ฮะ
อือ บ่ได้บ่
เดือดร้อน หลายเด้อมันไม่ไหนเนี่ย
อืม
มีแพ้วป่ะเนี่ย
มีครับ
ใส่ได้เบิดได้เนี่ย
อืม
แพ้วหอมเปียสะระแหน่
ครับ
ได้เบิด
มีครบสุด
อ่ะ
หอมป้อมขาดแต่หอมต้น
อืมมีสำเร็จใส่เท่านั้น
ไอ้ยอดน้ำปลาแดกไป
ยัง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 
อ่า
เอาเอาบ่วงมาสิ ถ้าพี่ถ้าถ้าพี่ไงนะถ้าพี่ไงถ้าพี่ไงเออนั่นแหละไปคนเลย
บ่วง
ไปแดกพันปีเลยนะ ถ้าพี่หนึ่งไม่ได้โอ้บ่เป็นน้ำมันแห้งไปแล้วบอกว่าบ่มีน้ำแล้ว
อืม
เออพอได้แก้อยู่พอได้แก้อยู่ นี่ละนี่ละ ใส่ไปเลยตัวติดมันน้ำก็แห้งดี ใส่ลงไปรวด ก็ก็ขาวนะบ่เอาเด้อ นอนเนี่ยนะ
ข้าวสาร
บ่ <laughs> ว่าเป็นนอน อืมโอเค
อ๋ออ่อนซ้อนพูนเอาปลาแดกมาให้กินครับ
เดี๋ยวใส่น้ำปลาอย่างหน่อยนึง ครึ่ง
มันบ่อึดปูอึดปลากิน
เอาใส่น้ำปลานิดนึง
มีปลาแดกแซ่บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของคนออกก่อน อืมนะ ครับเดี๋ยวน้ำปลาหน่อยบ่
อืมน้ำปลาอย่างหน่อยก็มีหอมใส่มันละอืมข้าวคั่วข้าวคั่ว
อืม
ตายห่าว่ามึงที่ไหนข้าวคั่วบ่มี
เอายังยังยังเนี่ย
หน่อยแท้บ่คั่วไปนะเสริมด้วย
อืม
โอ้ย
พอดีพอดี
เคาะเคาะเคาะ หม้อแดงเนี่ย เสียดายบ่ได้เตรียมอุปกรณ์ซุ่มนี้ก่อนให้เบิดเลย ให้เบิดเลย อืม นั่นละขวดออกมาเบิดเลย ค่อยขัวไว้ไหมเด้อเดี๋ยวพี่แหม่มมาค่อยเฮ็ดลาบบักพริกมันดีกว่าไหม
เฮ้ย
แป้งนัวใส่หรอปะ
เสร็จแล้ว
เอาโคเลชั่นสิโคเล
อืม คอลเลคชันดิ
โคเลโคเลชั่น คนน่ะนะภาษาอังกฤษเอิ้นว่าโคเลชั่น
อื ม
โอ้ย
เดี๋ยวแล้วครับพี่น้อง วันนี้ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือหอมตัวบัดนี้สุดยอด
อืม
อืม นี่
ใส่มาสิมึงดูมาสิมึงดู
โอ้
ใส่มาสิมึงดู
อาหารภัตตาคารอายพุ่นแล้วครับ
โอ้ มีเงินก็บ่ได้กินเด้อถ้าบ่เป็นยามมัน ใส่มึงดู
กินดู
ไอ้ว่าผสม
เว้ยตัวเนี้ยมันก็สมพอยัง
เคเคเค
อืม
เคแนวเลยตักใส่จานงามๆ
เทเมซอน
เอานะ ปั๊ม
เอา อืมหางผักมะขามอะ
อ่าอ่า ได้กินฮอตแรงหมดด้วยปั๊มเนี่ย
ครับผม
เอานี่ไปให้แม่
มาเดี๋ยวมา
บ่บ่นี่นี่นี่
อืม
ซุปเฮาซ้ำมันละบ่ได้กินฮอตแรงหมดเลยนี่
กินข้าวเลี้ยงแล้วเขาดีไหมนายเนาะ
เออนี่ละซ้ำนั่นละแม่ซ้ำนั่นละ
หืม
เราสิกินให้มึงม่วนนะ
กิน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 
เอาละ
อือหือไอ้ไอ้ไอ้ถือตัวนั้นมาเลย
อืม นี่แหละครับ
ได้ยินอีกเนี่ย
บทสุดท้ายเป็นจังซี่หน้าตามัน